ผมได้ยินผมตกใจ เพราะว่าตอนแรกไม่ทราบเรื่องจนกระทั่งผมกลับจากเจนีวาครับผมกลับมาเมื่อวันอาทิตย์ตอนเช้า เสร็จคนก็ส่งมาคุณรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ประเทศไทยได้ลงนามสนธิสัญญาลงนาม MOU กับรัฐบาลสหรัฐเรียบร้อยแล้ว ในเรื่องนี้ผมก็ตกใจเลยเพราะว่าเป็นคนต่อสู้กับพี่บรรณวิทย์ครับ ต่อสู้เรื่องนี้กับพี่น้องภาคประชาสังคมอย่างยาวนานพี่พี่น้องภาคประชาสังคมเนี่ยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่เนี่ยต่อสู้เรื่องเกี่ยวกับมลพิษข้ามแดน การทำเหมืองแร่ rare earth ในประเทศกับในประเทศเมียนมาในประเทศพม่าเนี่ยฮะที่รัฐฉานตอนเหนือที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมของชาวว้ากองกำลังว้า ซึ่งเขาเนี่ยไปขุดแร่ไอ้ rare earth เนี่ยที่ตอนเหนือข้างบนเนี่ยแล้วมีการลงทุนจากประเทศจีน พอลงเสร็จปั๊บเขาเขาทำเหมืองแร่ไปประมาณสักหลายร้อยเหมือง เสร็จเขาก็โยนสารพิษลงแม่น้ำโดยที่เขาเนี่ยอ่ะเอาสารพิษไปไปทำเอาแร่ออกมาพอพอสารพิษหลงเหลือก็ทิ้งลงแม่น้ำจริงๆมันควรจะมีบ่อบำบัดบ่อกำจัด พอไม่มีตรงนี้เสร็จปั๊บพอทิ้งมามันก็เข้าแม่น้ำกกเรา พอเข้าแม่น้ำกกกกเราเนี่ยก็มากระทบจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ ไล่ไปตั้งแต่แม่น้ำกกแม่น้ำรวกแม่น้ำสายแม่น้ำโขงไปถึงพี่น้องทั้งหมดสี่ประเทศที่รับผลกระทบทั้งเมียนมาไทยลาวและเวียดนาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต่อสู้ตรงนี้มาบอกให้ปิดแร่เหมืองแร่ที่ประเทศพม่าเสีย เพราะว่าถ้าไม่ปิดเนี่ยมันจะเข้ามากระทบทุกคนในภูมิภาคตรงนี้ รวมทั้งถ้าปิดไม่ได้เนี่ยคุณจะต้องไปทำให้ฝั่งนู้นเนี่ยเขามีบ่อบ่อบำบัดและบ่อกำจัด ไม่นั้นมันกระทบต่อภูมิโลกภูมิรัฐศาสตร์โลกเรื่องเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วย เราก็ต่อสู้เรื่องนี้มาอยู่ดีเราไปเซ็นสัญญาตรงนั้น MOU แล้วก็อีกอย่างครับพี่บรรณวิทย์ครับ <coughs> เขาก็บอกห่วงโซ่ <coughs> ของ <coughs> ของนักโน้ <coughs> ห่วงโซ่อุปทานเนี่ยมันรวมไปถึงทรัพยากรต้นทุนทางธรรมชาติ รวมไปถึงการผลิต รวมไปถึงการหาตลาด และรวมถึงการส่งเสริมการขาย นี่คือห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดที่เรากำลังพูดอยู่ MOU ตัวนี้ ประเทศไทยเรายังไม่เคยมีการทำเหมืองแร่ rare earth ในประเทศไทยเลย เราเป็นคนนำเข้าจากประเทศเมียนมา แล้วมันเราไปส่งออก เราเป็นประเทศส่งออกแร่ rare earth ไปสู่ต่างประเทศ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยทางรัฐบาลสหรัฐทำไมถึงมาลงนามกับเรา น่าสนใจ